พี่โจ้นะครับ ในฉายาวงการเขานักวิ่งเขาเรียกอะไร
<laughs> โจ โจเพชรสี่ครับโจเพชรสี่ครับ
โจเพชรสี่
โจเพชรสี่ครับโจเพชรสี่ครับ
โจ้เพชรสี่โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราไปลงคอร์ด interval มานะครับ ที่สนามราชภัฏอุดรธานีนะครับแปดร้อยคูณห้า pace สามจุดสี่นะครับ กับคุณโจพงศกร หรือโจเพจสี่นักวิ่งขาแรงของจังหวัดอุดรธานีนะครับเจ้าของดีกรีอะไรนะครับ รองชนะเลิศอันดับสี่นะครับ
มือเท่าเนี่ยนะสาม
ไอ้อันดับสามอันดับสาม
ก็เลยกูเรื่อยนะวะ
รายการล่าสุดนี้ไปคว้า
อันดับสามอันดับสามครับ
รองชนะเลิศอันดับสาม
สี่สิบนาทีครับ
ไทยเฮารันนะครับ โรงเรียนอะไรนะครับ
บอกว่าเขื่อนชลประทานที่ห้าเนี่ยไหม
อ๋อเขื่อนชลประทานที่ห้าครับ
อาทิตย์ก่อน
ด้วยเวลาเท่าไหร่นะ
สี่สิบนาทีครับ
สี่สิบนาทีครับ มีแผนการซ้อมยังไงครับ ในแต่ละวันครับ
ก็วันจันทร์ก็ easy ครับ
งาน easy นะครับ
วันอังคารลงคอร์ดครับ
ครับ
วันพุธก็ easy
ครับ
วันพฤหัส tempo
ครับ
วันศุกร์พักครับ วันเสาร์
วัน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 ไหนทำงานครับ
ไม่มีวันทำงานสักวันนะ <laughs> เราจะวันเสาร์
โอ้
long run ครับผม
โอ้
วันอาทิตย์ก็ถ้ามีแข่งก็แข่งถ้าไม่มีแข่งก็พักครับ
โอ้ครับ
ถ้ามีแข่งก็ถือว่าซ้อมเร็วไปในตัว
ครับ
ครับผม
เป้าหมายปีนี้คือ
สามสิบเก้านาทีครับ
สามสิบเก้านาทีนะครับ โอเคครับ
ครับผม
สุดยอดมากครับ วันนี้ก็มาสอนผมอ่า interval นะครับแปดร้อยห้าเซตนะครับ pace มิตรภาพครับสามนิดนิด
สามสี่ห้าครับ
บอกจะวิ่ง pace สี่ครับแต่วิ่งจริง pace สามครับไส้แตกครับเกือบตายครับ ได้ประโยชน์มากครับ วันนี้เมื่อก่อนก็เป็นเพื่อนกันครับ ชวนกันเกเรอย่างเดียวครับ ทุกวันนี้ชวนกันออกกำลังกายนะครับ
ไม่ต้องพูด
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่โจ้นะครับ ในฉายาวงการเขานักวิ่งเขาเรียกอะไร
<laughs> โจ โจเพชรสี่ครับ
โจ้เพชรสี่โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ